Begins with just one dream. Just imagine, close your eyes, and invite your heart to take you to a different place. How does it feel? Y donde perteneces Y descubrir la luz interna De tu corazón Cómo te hace sentir Cómo te hace sentir Siempre el alma Sueños se cumplirán Libertad y justicia La alegría volverá Siempre damos Siempre el alma And your dreams will make you one And your dreams will make you smile and your dreams will make you spread your wings and fly. เห็นไหมคะดิฉันเป็นหนึ่งในดีลี่ยนแนโฟไลท์สามารถพาให้ดิฉันตามหาฝันของดิฉันได้ถ้าคุณกำลังดูวิดีโอนี้อยู่แปลว่าคุณอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับให้โฟไลท์เป็นยานพานะนำพาคุณไปสู่ความฝันโฟไลท์ให้สุขภาพให้เวลาแล้วก็ให้อิสระ สำหรับชีวิตของเราครับคือดิฉันเนี่ยอยู่อ่างทองนะคะจบความรู้น้อยพูดถึงว่าจะทำอะไรแล้วไม่ค่อยมีโอกาสแต่โฟรไลฟ์ให้โอกาสดิฉันให้ดิฉันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ไปเที่ยวเมืองนอกนได้มีรายได้เดือนหลายหมื่นดิฉันอยากให้ทุกคนมองเห็นธุรกิจโฟร์ไลฟ์เหมือนที่ดิฉันเห็นค่ะมาที่นี่ที่เดียวที่โฟร์ไลฟ์ไทยแลนด์ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงสุขภาพคุณจะดีขึ้นรายได้คุณจะดีขึ้นเย้โฟร์ไลฟ์เปลี่ยนชีวิตผมได้ ไมเดวเว็กวัดคนนี้ร่ลำรวยได้ท่านก็ทำได้ f ฟ r l i ล e ์เป็นธุรกิจอิสระที่ให้อิสระทั้งทางด้านเวลาและก็ทางด้านรายได้โฟ o r ไล f e เป็นธุรกิจได้ทั้งตัวเองและเสริมให้กับครอบครัวเมื่อเราทำสำเร็จแล้วเราสามารถดึงคนรอบตัวคนที่เรารักมาร่วมธุรกิจได้สวัสดีค่ะ ธุรกิจโฟไลค์คือเป็นธุรกิจเอนเตอร์ที่คนไทยทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดที่เป็นผลิตภัณฑ์ชนิดเดียวที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของระบบคุ้มกันโดยตรงที่ทุกคนมีความจําเป็นที่จะต้องนําไปใช้กับสุขภาพยังไงก็ขอเชิญนะคะโฟไลค์ life, ให้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ I เลฟโฟไล์โฟไล์ให้